สวัสดีครับ มาพบกันกับสองสีนิล Channel นะครับเนาะ วันนี้ตั้งฟาร์มมี ควายมานำเสนอนะครับว่าเป็นควายแม่สาวท้องท้องแรกเนาะครับเนาะ ดู ควายอายุอ่าสองปีสิบเอ็ดเดือนจะเข้าสามปีแล้วเดือนหน้าเนาะครับเข้าสามปีครับ ซึ่งทาง ฟาร์มเราได้นำเข้ามา เลี้ยงไว้พัฒนาเนาะครับเนาะเป็นควายสาว ครับ เบิ่งหน้าเขานะครับเนาะหน้าเขาเปิดกว้างดี ครับ เอิกมะพร้าวใหญ่เนาะครับเนาะมะพร้าวอกมะพร้าวใหญ่ซึ่งทางเรากำลังศึกษาคือกันครับการความรู้เรื่องควายก็ยังบ่ทันหลาย กำลังศึกษา ตอนนี้สถานะท้องหกเดือนนะครับเนาะกับลูกชายแสงอาทิตย์ ครับซึ่งเป็นควายที่ลำโต ยาว กระดูกใหญ่ เนื้อหนังมาเต็มเลยครับ ดูนะครับนะเดี๋ยวจะสิย่างให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวมันสิย้อนแสงจักหน่อยครับ อ่า เป็นควาย ก็ถือว่ายาวใช้ได้อยู่ครับควายตัวนี้ ถ่าย ถ่ายก็เต็มดีครับ ถ่าย ถ่ายเต็มดี ครับดู อ่า <coughs> เป็นควายที่บ่สูงนะครับเนาะเป็นควายทางใน ยังเป็นควาย กำลังเริ่มพัฒนาเนาะครับ ดูแผ่นหลังของเพิ่นนะครับเนาะแผ่นหลัง แผ่นหลัง หลังเต็มเลยนะครับนะเป็น แผ่นหลังกว้างครับ หลังกว้าง กว้างคอหนาๆเลยครับ ตัวนี้ เอิบมะพร้าวนะครับเนาะ ใหญ่ครับ อ่าอกมะพร้าวใหญ่มากครับ ดูเล็บนะครับดูเล็บดูเบื้องแข้งขาเนาะครับเนาะ เป็นควายยืนงามอยู่ครับเป็นควายตัวนี้อ่า เขาเปิดกว้างแผ่นหลัง ครับ ซึ่ง กำหนดคลอดเพิ่นกับเดือน เดือนธันวาเนาะครับเนาะ เดือนธันวา ครับ ซึ่งเรานำเขามาเพื่อพัฒนานะครับเบิ่งการ การจ่ายลูกของเพิ่น ว่าสิมีพัฒนาการที่เป็นจั่งใด เป็นควายสาวท้องแรกแล้วก็บ่สูงบ่สูงนะครับเด้อเป็นควายที่ อ่ามีความสูงร้อยสาม ร้อยสามสิบกว่าครับ ประมาณร้อยสามสิบ สามสิบสี่สามสิบห้าเนาะครับเนาะ อ่า ถึงแล้วก็เป็นท้องแรกนำก็หวังลึกๆอยู่ครับว่าท้องท้องที่สองที่สามหรือสี่ของเพิ่นนี่น่าสิมีความสูงน่าจะถึงอยู่ครับร้อยสี่สิบน่าจะมีมีมีถึงอยู่ร้อยสี่สิบ คือสิมีอยู่ครับ ครับ วันจับขา ก็งาม ครับ ซึ่งได้เข้ามาตอนตอนตอนที่เรานำเข้ามานั้นเป็นควายที่บ่เชื่องเลยครับเป็นควายที่ดื้อ ดื้อจับบ่ได้เลย พอมาอยู่นำ ก็ได้มีการ อ่า คอยจับคอยเช็ดคอยถูเพิ่น ให้เพิ่นดมกลิ่นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งจั่งจับ จับเข้าได้ครับเสือกเข้าได้ เป็นควาย ปากใหญ่กินเก่งครับควายแม่นี่กินบ่เลือกเลย ครับ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย ครับซึ่งทางเราก็ได้นำเข้ามาเพื่อที่มาพัฒนาต่อยอด จั่งใดก็ฝากติดตามและก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ